สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเปียวๆเหมือนเดิมนะครับช่องคอนเทนต์ที่ เน้นเกี่ยวกับสาย minion อย่างเดียว แต่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับ minion เป็นการหาที่ซ่อนใน PoE 2 นะครับ หรือ HideOut เรา หลังจากที่เราจบแคมเปญมาหมดแล้ว มันจะเข้าช่วง End Game ท้ายเกมก็คือระบบ Atlas นะจะขึ้นมา ระบบ Atlas ถ้าเราไม่มีที่ซ่อนนะเราจะอยู่ในห้องห้องเนี้ยอยู่ใน map เนี่ย ที่หลุมหลบภัย แล้วมันจะมี ผู้เล่นคนอื่นในเซิร์ฟอ่ะที่มาอยู่ในห้องนี้เรากับเราด้วย มันทำให้เราเหมือนไม่ใช่ที่ส่วนตัว เราต้องไปหาที่ซ่อนเรา ที่ซ่อนมันจะปรากฏใน แผนที่ Atlas เรานะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายแบบเนี้ย มันจะเจอที่ซ่อนทำให้เรา เข้าไปน่าจะเข้าไปฆ่ามอน แล้วก็ได้ที่ซ่อนมาก็ มันน่าจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาข้างๆ ให้เราวาร์ปเข้าที่ซ่อนเราได้ อันนี้ผมจะลองเล่นให้ดูเลยนะ น่าจะเข้ามาฆ่ามอนไม่กี่ตัว มอนเนี่ยมอนประมาณ50ตัว น่าจะได้อะ มันน่าจะมีหลายแบบนะที่ซ่อน ให้เราหา แต่ถ้าใครซื้อแพ็คคาราวานน่าจะได้ ไอ้ที่ซ่อนคาราวาน สามารถเปลี่ยนเป็นที่ซ่อนคาราวานไอ้คาราวานได้ แต่เราต้องมารู้สึกเราต้องมาปลดไอ้นี้ก่อนละมั้ง ไอ้ที่ผมทำอยู่เนี่ย เพื่อที่มันจะได้ไอ้ที่วาร์ปเข้าไปในที่ซ่อน เนี่ยมันจะปลดล็อก ที่ซ่อนของเรา นี้น่าจะออกจากแมปได้เลย เนี่ยพอเรากดเข้ามาที่แท่นวาร์ปใช่ไหมจะมีเครื่องหมายนี้ออกมา หมายเข้าไปในที่ซ่อนของเราให้เราเลือกตามใจเลยอันนี้ผมปลดแค่อันนี้นะอันเมื่อกี้ เราก็อยากวาร์ปเข้ามาในที่ซ่อนของเรา คือไอ้ที่ซ่อนนี่หลักๆก็คือเราต้องอยู่กับมัน ไปตลอดอะ เพราะว่าคอนเทนต์ end game อะมันเน้น แค่อยู่ในที่ซ่อนของเรานี่แหละเราก็จัดพวกอุปกรณ์พวกคลังพวกอะไรให้มันใช้ง่ายๆให้มันอยู่ง่ายๆใกล้ๆใกล้ๆกับ map เงี้ยพวก NPC หรืออะไรต่างๆเวลาอยาก ได้ของออกมาซื้อของขายของให้มันง่าย ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย